อันนี้สูตรคุณยาย ใส่ลูกชิ้น
มีหยังก็ใส่ลงเบิดแล้วเนาะ
อ่า ยายว่ามีอะไรก็ใส่ลงไปให้มันหมดเลย
ไหนมันจะอร่อยอะ
อ่า ทำกระทะใหญ่ๆนะเพื่อ ลูกชายและลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้จะได้กินฝีมือแม่ย่า ทุ่มทุนสร้าง <laughs>
บ่แม่นลูกสะใภ้เฮ็ดให้ย่ากินเด้
เอ
ย่าเฮ็ดให้ลูกสะใภ้กิน
อย่าเฮ็ดให้ลูกสะใภ้กิน น่ากินนะคะหอมหอม เครื่องถึงเครื่องเยอะ จัดเต็ม ทำขายหน้าโรงเรียนกล่องสิบบาทสิบบาท
คุณแต่พาได้ออกจากบ้าน
ผัดไทยโบราณ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยด้วย
เอาหยังใส่ทั้งหมูใส่ทั้งกุ้งมันสิสูตรโบราณจั่งใดโบราณก็ผัดแต่เส้นใส่ถั่ว
โบราณนี่คือผัดหมี่ ตอกไข่ลงไป ใส่เยอะอร่อยเยอะ
หลานอยู่ไสล่ะ
น้องกินนม โบราณใส่ลงไปเลย ถั่วงอกกับผักแป้น ตัวนี้เข้ากันดีค่ะ เขาบอกว่ายิ่งเคาะกระทะยิ่งอร่อยนะผัดไทย <laughs> มันไม่ได้ถูกสูตรมันนะ
สูตรนี้ไม่ต้องเคาะกระทะก็อร่อย
เหรอ ใส่ลงไปเลยมันหมดเลยเออ
กินลงไป
ลงไป
ไม่ต้องไปซื้อห่อละสี่สิบห้าสิบ
อืม หนึ่งกระทะกินทั้งครอบครัว ยุคประหยัด